สวัสดีครับแฟนๆ Just A Golf นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในงาน Golf Expo ของทาง
อุดมพนิช
อุดมพนิชเขา
ครับ
นะแล้วก็อยู่ที่คริสตัลพาร์ค
อ่า
นะครับเลียบทางด่วนรามอินทรา
อยาก
นี่ครับสำหรับบุคคลคนนี้หลายท่านคงเคยได้เห็น
<laughs>
จากสื่อสักสื่อหนึ่ง
ครับผม
ก็คือพี่คินของเรานั่นเองนะครับพี่คินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคินนะครับรองผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทกอล์ฟเทน
ต่อไปเวลามีอะไรรีวิวช้าของโปรเกียร์หรืออะไรก็จากคนนี้แหละครับ
ครับ
นะครับ
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมก็วันนี้นะฮะนอกจากว่าโปรเกียร์ซูริยาซูเปอร์แมนแล้วก็แบรนด์ที่กอล์ฟเทนมีไม่ว่าจะเป็นไดยงไดย่าเนี่ย
อืม
มาที่นี่หมดเลย
ครับ
วันนี้เรามามีอะไรสนุกๆกันบ้างไหมพี่คิน
จริงๆด้วยโปรโมชั่นของแบรนด์เราครับก็คืออย่างที่เตบอกเนาะมันมีโปรเกียร์ซื้อย่าซูเปอร์แมนไดย่าอันเนี้ยเราขนสินค้าเนี่ยมาลดโปรโมชั่นของงานนี้โดยเฉพาะเลยสูงสุดนะครับถึง 80%
โอ้โห
นะครับ ถือว่าเยอะ คือมันเป็นงานปลายปีแล้วแหละแล้วก็เป็นงานที่สเกลใหญ่เราก็เลยอยากนำโปรโมชั่นตัวเนี้ยมาให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ รับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดของบริษัทโปรเกียร์
นะครับก็เทนก็อย่างที่บอกว่ามาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปรเกียร์มีตั้งแต่รุ่น
มี
LS A Crystal มีทั้ง
LS
RS ด้วยนะฮะ
รุ่นที่ชูโรงก็คือตัว Super Eight นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
Super Eight เนี่ยจริงๆมันก็เหมาะกับนักกอล์ฟที่ เขาเรียกอะไร speed ไม่แรงมากไม่สูงมากอันนี้ก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟประเภทนี้แต่ถ้าใครแบบชอบสายซิ่งสายที่มัน speed แรงๆหน่อยก็ต้องเป็นรุ่น RS แหละ
มาโปรเกียร์ละนะครับก็งานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่
ใช่
18 เดือนกันยาไปจนถึงวันที่ 1 ตุลาเลย
ครับ
วันนี้เราอยู่กันวันที่ 18 แต่เทปน่าจะออนหลังจากนั้นนิดนึงก็มากันได้นะครับสำหรับของโปรเกียร์มีเต็มเลยแล้วก็
ครับผมยินดีครับ
อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นเด็กของโปรเกียร์อยู่เพราะฉะนั้นของโปรเกียร์ดีทุกตัวครับเข้ามาเถอะครับเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยินดีครับยินดีต้อนรับนักกอล์ฟทุกท่านเลยฮะ
เข้ามาเถอะ เข้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็น LS ตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัว Speed
RS Speed
ส่งมาให้ลองนี่
ได้เดี๋ยวส่งไว้ให้
เดี๋ยวจะทำรีวิว RS Speed กันนะครับเพราะว่า
ครับ
RS Speed ก็เป็นตัวใหม่ของฝั่ง RS
ใช
แล้วเดี๋ยว่เรามาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่คินมาก
ยินดีครับยินดีครับเต
เป็นคลิปเล็กๆสั้นๆไม่ได้ยาวมากก็แค่
ครับ ยินดี
มาให้รู้ว่าโปรเกียร์ของเรามาแล้วก็ตอบรับ
มาจัดโปรโมชั่นด้วย
กับทุกคนที่อยากลองไม้โปรเกียร์ของเรานะครับ
ครับผม
ไม่ใช่โปรเกียร์อย่างเดียวนะซูริยา ของดีนะซูริยาของดีไม้ตีง่ายเหมาะกับทุกมือทุก amateur
ครับ
นะฮะแล้วก็มีซูเปอร์แมน
แบรนด์พรีเมียมแบรนด์พรีเมียมอย่างซูเปอร์แมนแล้วก็อุปกรณ์สวิงของไดย่านะครับ
ใช่ ใช่ครับอยู่ทางฝั่งนี้ก็ยังไงก็มาเจอกันได้นะครับสำหรับร้านของโปรเกียร์ซูริยาซูเปอร์แมน
ครับผม
ที่งานของ Golf Expo ได้นะครับ ไว้รอบหน้า น่าจะมีอะไรสนุกๆกันอีกน่าจะได้คุยกับพี่คินกันอีกเยอะๆเลย
ฮะ ยินดีครับยินดีครับ
โอเคงั้นรอบนี้ผมขอกับพี่คินขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย